เดี๋ยวผมทำงี้แล้วกันนะครับ ผมจะเอาโจทย์ข้อที่ผม list list มาไว้ว่าจะมานั่งทำด้วยกันเนี่ยนะครับ ไว้ให้คุณแล้วก็ระหว่างอาทิตย์นี้คุณลองไปซ้อมมือดูนะครับ แล้วก็ ถ้าสงสัยก็ไลน์ทิ้งมาถามได้นะว่าข้อนี้ทำไงข้อนี้ทำไงตรงนี้งงอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าอธิบายได้ผมก็จะแทรกไป เออจะจะตอบไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอเข้าคาบหน้าเดี๋ยวเราจะมาทำข้อพวกนี้กันนะครับ มันจะได้เร็วนะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณลองทำแล้วคุณติดเนี่ยมันจะเริ่มแบบ เหมือนมีภาพลางๆในหัวเหมือนคุณเล่นเกมอ่ะเปิดแมปไปละจากไอ้หมอกทึบๆก็จะเริ่มเป็นหมอกจางๆเนี่ยนะครับ แต่ว่า ยังเห็นไม่ทั่ว แล้วเดี๋ยวผมจะมาเป็นคนแบบมาช่วยกันทำคราวหน้าแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวแมปมันก็จะเคลียร์หมดนะหมอกหายหมด ข้อที่ผมเตรียมมานะครับ อันนี้อะไรนะ สามจุดห้าหนึ่ง ใช่ไหม อ่ะ ข้อที่ผมจดมานะครับว่าจะทำให้ดูเนี่ยก็มี เล่มเมื่อกี้นะครับเล่มเมื่อกี้นะเล่มของ บอนยักเคเนี่ยนะครับ เล่มของบอนยักเคนี่นะ ไปดูข้อ สามจุดห้าหก นะครับ แล้วก็ สามจุดเจ็ดห้า สามจุดเจ็ดหนึ่ง สามจุดห้าเจ็ด นะครับ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งที่ผม ดูมาเผื่อไว้เหมือนกันนะครับไปดูเล่มของเซนเกลนะครับ ลองไปดูข้อนี้ สามจุดสองแปด สามจุดสามหนึ่ง แล้วก็ สามจุดเจ็ดสอง นะครับ เดี๋ยวเราจะมา เฉลยกันคราวหน้านะครับแต่ว่าระหว่างอาทิตย์คุณไปทำกันก่อนนะครับ ลองลองฝึกเรียนหนังสืออีกแบบหนึ่งนะลองฝึกเรียนหนังสือนะนึกถึงไอ้สามเหลี่ยมเมื่อกี้นะครับ ลองฝึกเรียนหนังสืออีกแบบหนึ่งนะลองไปสุมหัวกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็นั่งทำนั่งถกเถียงกันอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ คราวหน้าก็มาเติม เติมให้มันเต็มกับตอนที่เรามาทำด้วยกันในห้องนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะทิ้งไฟล์หนังสือเล่มนี้ไปในไลน์นะครับแล้วก็อีกเล่มหนึ่งก็คือเล่มของเซงเกลก็คือ เล่ม นี้นะครับเล่ม turbine นะครับ เล่มที่หน้าปกเป็น turbine อ่านี่นะครับเล่มนี้นะ เล่มนี้เวลามองไกลๆนี่มันเหมือนรูปไอ้นี่เลยว่ะ เหมือน เหมือน Transformer อะ ไอตอนที่มันเป็นมนุษย์ไดโนเสาร์อะไอหุ่นไดโนเสาร์อะ โอเค ก็งั้นตามนี้นะครับก็ไปทำข้อที่เรา list ไปเมื่อกี้นะแล้วเดี๋ยวเที่ยวหน้ามาทำในห้องกันนะครับ มีคำถามไหมครับวันนี้
ไม่มีครับ
ฮะมีหรือไม่มีวะ
ไม่มีฮะไม่มีฮะ
โอเค ก็ลองดูนะว่าเรียนกันสไตล์นี้ได้ไหมนะครับเพราะว่าผมไม่อยากพูดซ้ำกับในคลิปสอนนะครับ ก็ลองดูนะแต่ถ้าไม่โอเคจะให้ผมสอนซ้ำก็คุณก็เสียโอกาสในการทำแบบฝึกหัดแบบนี้นะ โอเคนะครับ อ่ะเจอกันคราวหน้า